ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมรรคศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะ มันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะ มหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะแสวงหาทรัพย์อันประเสริฐ นั้นก็คืออริยทรัพย์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ให้บริบูรณ์ให้ได้ในชาตินี้ค่ะ เพราะเป็นทรัพย์อย่างเดียวที่เหนือทรัพย์ทั้งปวง จะมีได้ก็เฉพาะในยุคที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น เป็นบุคคลที่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะคะ ท่านสามารถตรัสรู้เองได้ด้วยการบำเพ็ญบารมีมาถึงสองอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะ ส่วนบุคคลผู้ปรารถนาจะเป็นพระสาวกทั้งหลายนั้น ก็ต้องศึกษาธรรมฟังธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ ฟังหนึ่งข้อก็ปฏิบัติให้ได้หนึ่งข้อ ฟังสองข้อสามข้อไปถึงร้อยข้อก็พึงปฏิบัติตามพระธรรมนั้นค่ะ นี้คือบุคคลผู้จะก้าวไปสู่ความบริบูรณ์แห่งอริยมรรคได้ อมตะนิพพานหรือขุมทรัพย์อันประเสริฐที่ปลอดภัยที่สุดนั้น ก็มีอยู่อย่างเดียวเท่านี้ ใครที่ไหนจะมาบอกเราได้ หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขณะนี้เรามีทุกอย่างบริบูรณ์พร้อมนะคะ เราร่วมกันศึกษาในอรรถกถาสัพพาสวะสังวรสูตร จากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสกันอยู่ ในหัวข้อที่ห้าค่ะ อาสวะที่จะพึงละได้ เพราะการเว้น ให้ขยายความมิตรปฏิรูป หรือคนเทียมมิตร หรือที่เรียกว่ามิตรเทียมนั้น ซึ่งมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือคนปอกรอก ประเภทที่สองก็คือคนดีแต่พูด ประเภทที่สามก็คือคนหัวประจบ ประเภทที่สี่ก็คือบุคคลที่ชวนให้ฉิบหาย ในข้อแรกคือคอยเป็นเพื่อนดื่มน้ำเมา ในมงคลสูตรข้อยี่สิบนั้น ก็คือมัชฌปานาจะสัญญโม การสำรวมจากการดื่มน้ำเมา ซึ่งอยู่ข้อท้ายๆเลยนะคะ นั้นหมายถึงว่าเป็นข้อที่มีโทษมากหากเราไม่สำรวมระวัง ก็ขอสาธยายเพิ่มเติมดังนี้นะคะ บุคคลทั้งหลายมีการสำรวมระวัง ไม่ดื่มกิน ซึ่งน้ำเมาคือสุราและเมรัย เป็นผู้ไม่ประมาทจัดเป็นมงคล เป็นความดีเป็นความประเสริฐนะคะ วัตถุเป็นเหตุแห่งความเมาสิบอย่าง คือสุราห้าอย่าง และเมรัยห้าอย่าง ชื่อว่าน้ำเมา สุราห้าอย่างคือ สุราแป้ง สุราขนม สุราข้าวสุก สุราใส่เชื้อ สุราผสมเครื่องปรุง เมรัยห้าอย่าง คือน้ำดองดอกไม้ น้ำดองผลไม้ น้ำดองน้ำหวาน น้ำดองน้ำอ้อย น้ำดองผสมเครื่องปรุง น้ำเมาเกิดในโพรงไม้ ซึ่งเป็นเรื่องที่อยากจะอัญเชิญมาเล่าให้ฟังกันสักนิดหนึ่ง อันเป็นเรื่องของชาดกดังนี้ค่ะ ในอดีตเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในนครพาราณสี มีนายพรานป่าผู้หนึ่งชื่อสุระ เป็นชาวแคว้นกาสี ได้ไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อแสวงหาสิ่งของในป่านั้น มีต้นไม้ต้นหนึ่งลำต้นตรง ที่ฐานสูงประมาณเท่าชั่วบุรุษหนึ่ง ได้แตกออกเป็นสามคาคบ ระหว่างคาคบนั้นมีโพรงขนาดใหญ่เท่าตุ่ม มีฝนตกก็เต็มไปด้วยน้ำ ได้มีต้นสมอ มะขามป้อม และเถาพริกไทย ขึ้นล้อมรอบต้นไม้นั้น ผลแห่งต้นไม้นั้นๆสุกแล้ว หลุดออกจากขั้วตกลงในโพรงนั้น ใกล้ๆต้นไม้นั้นมีข้าวสาลีเกิดขึ้นเอง และนกแขกเต้าทั้งหลาย คาบเอารวงข้าวสาลีจากที่นั้น แล้วก็บินไปจับกินบนต้นไม้นั้น เมื่อพากันจิกกินอยู่ เมล็ดข้าวเปลือกก็ดี เมล็ดข้าวสาลีก็ดี หลุดหล่นลงในโพรงนั้น น้ำในโพรงนั้นถูกแสงแดดเผา ก็เกิดมีรส มีสีแดงๆ ด้วยประการฉะนี้ ในฤดูร้อน นกทั้งหลายที่กระหายน้ำ บินมากินน้ำนั้น ก็มึนเมาพลัดตกลงไปที่โคนต้นไม้ ม้อยไปหน่อยหนึ่งแล้ว ส่งเสียงขู่ขันบินไป สุนัขป่าและลิงเป็นต้น ก็เป็นดังนี้ พรานป่าประหลาดใจ ถ้าน้ำมีพิษ สัตว์เหล่านี้คงตาย แต่นี้มันม้อยไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็บินไปได้ตามสบาย น้ำนี้คงไม่มีพิษ เขาจึงลองดื่มเองก็เกิดมึนเมา และอยากจะกินเนื้อสัตว์ จึงก่อกองไฟให้โชนขึ้น ฆ่านกกระทาและไก่ที่พลัดตกลงมาที่โคนไม้ มือหนึ่งกัดกินเนื้ออยู่ในที่นั้น วันหนึ่งถึงสองวัน ใกล้บริเวณนั้นมีดาบสตนหนึ่งชื่อวรุณะ พรานป่าจึงเดินไปยังสำนักของดาบสและชวนให้ดื่มน้ำและบริโภคเนื้อด้วยกัน น้ำดื่มนั้นเลยชื่อว่าสุราบ้าง วรุณีบ้าง ตามชื่อของนายพรานสุระและวรุณดาบส สุระพรานกับวรุณดาบสคิดอุบายทำมาหากินด้วยน้ำดื่มนี้ จึงตักสุราใส่กระบอกไม้ไผ่จนเต็ม แล้วพากันไปปัจจันตนคร นำไปถวายพระราชา พระราชาเสวยได้สองถึงสามครั้งก็ทรงมึนเมาแล้วรับสั่งให้ไปนำมาอีกเขาทั้งสองปรึกษากันว่าพวกเราไม่อาจเอามาบ่อยๆได้จึงจดจำเครื่องปรุงทั้งปวงไว้แล้วปรุงสุราขึ้นเองในพระนคร ชาวพระนครพากันดื่มสุราจนประมาทมัวเมา ถึงความยากจนเข็ญใจ พระนครก็ได้เป็นเหมือนเมืองร้างเขาทั้งสองจึงหลบหนีออกจากพระนครนั้นไปเมืองพาราณสีทำน้ำดื่มมาเฝ้าพระเจ้าพาราณสีเขาได้รับพระราชทานเสบียงแล้วช่วยกันปรุงสุรานั้นอีกพระนครนั้นก็พินาศไปอีกจึงหนีไปเมืองสาวัตถีพระราชาสัพพมิตรทำการสงเคราะห์แก่คนทั้งสองเขาต้องการสิ่งใดก็พระราชทานเขาจึงปรุงสุราใส่ตุ่มไว้ห้าร้อยใบผูกแมวไว้ข้างๆตุ่มเพื่อป้องกันหนูแมวเหล่านั้นพากันดื่มสุราก็ไหลลงก้นตุ่มมึนเมาหลับไปพวกหนูมาแทะหูจมูก แล้ววิ่งหนีไปพวกราชบุรุษคิดว่าแมวเหล่านั้นตายจึงไปกราบทูลพระราชาว่าชนทั้งสองคงจักทำยาพิษพระราชาจึงสั่งให้ตัดศีรษะคนทั้งสองเสียแม้เขาจะร้องว่าดื่มสุรามีรสอร่อยพระเจ้าข้าดังนี้จนขาดใจตายแล้วส่งให้ทำลายตุ่มฝ่ายแมวทั้งหลายเมื่อฤทธิ์สุราส่างก็ลุกขึ้นวิ่งเล่นได้ทรงคิดว่าสุรามีพิษแมวคงตายชรอยจะมีรสอร่อยเราจะลองดื่มดูแล้วสั่งให้ประดับตกแต่งพระนครให้สร้างมณฑปที่หน้าพระลานประทับนั่งบนราชบัลลังก์ซึ่งยกเศวตฉัตรแวดล้อมด้วยหมู่อมาตย์เริ่มจะเสวยสุราครั้งนั้นท้าวสกะเทวราชทรงตรวจดูสัตว์โลกว่าชนเหล่าใดไม่ประมาทบำเพ็ญสุจริตสามให้บริบูรณ์บ้างทรงเห็นพระเจ้าสัพพมิตรนี้จะดื่มสุราถ้าพระองค์จะดื่มสุราไซสกลชมพูทวีปจะพินาศฉิบหายเราจะต้องแก้ไข โดยวิธีที่จะให้เท้าเธองดดื่มแล้วทรงวางหม้อที่เต็มด้วยสุราใบหนึ่งไว้ที่พระหัตถ์จำแลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จมายืนอยู่ในอากาศเฉพาะพระพักตร์พระราชาแล้วตรัสว่าท่านทั้งหลายจงซื้อหม้อใบนี้พระราชาตรัสถามว่าหม้อของท่านมีประโยชน์อะไรหรือ ลำดับนั้นท้าวสกะได้แสดงโทษของสุรานานับประการ พระเจ้าสัพพมิตรทรงเห็นโทษของสุรา ตรัสสั่งให้ทำลายภาชนะสุราทั้งสิ้น แล้วทรงสมาทานศีล บริจาคทาน ได้เป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า จากอรรถกถากุมภชาดกเล่มที่หกสิบเอ็ด อัญเชิญมาจาก หนังสือธรรมเทศนามงคลสามสิบแปดประการ เรียบเรียงโดยคุณธนดลมงคลชัย คุณยศรินโชติเสน และทีมงานค่ะ โทษของการดื่มสุราและเมรัยนั้น ทำให้ขาดสติและที่สุดเมื่อตายไปก็ไปสู่อบายภูมิ หากได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ทำให้เป็นคนบ้า เป็นโรคจิต ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมคะ ตามข้างถนนต่างๆ แล้วเราได้โอกาสอันประเสริฐเยี่ยงนี้ เราจึงควรงดเว้นจากปาปมิตรเหล่านี้นะคะ มาคบมิตรแท้ ซึ่งเป็นมิตรที่มีความจริงใจ มีอยู่ด้วยกันสี่ประเภท หนึ่ง มิตรอุปการะ มีอยู่สี่ลักษณะ คือเพื่อนประมาทช่วยรักษาเพื่อนเป็นต้น ส่วนมิตรประเภทที่สองคือมิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ มีลักษณะสี่ประการ คือ หนึ่ง บอกความลับแก่เพื่อน ในที่นี้ต้องมีความพินิจพิจารณาให้ชัดเจนนะคะว่า กัลยาณมิตรของเรานั้นเป็นผู้มีความฉลาดมากน้อยเพียงไร ไม่ใช่คิดว่าเป็นเพื่อนที่สนิทสนมแล้วจะบอกความลับในบางครั้งหากเพื่อนของเรานั้นไม่ฉลาดเพียงพอ ความลับที่เราคิดจะปกปิดไว้ก็กลายเป็นเรื่องที่จะนำมาซึ่งอันตรายได้ จึงต้องเป็นผู้ฉลาดอย่างแท้จริงนะคะ หากไม่สามารถจะบอกใครได้ ก็ไปทูลถวายแด่พระบรมศาสดาในที่ห้องพระของเรานะคะ และถวายความนอบน้อมสมาทานอาถรรพ์ในกุศลศีล สมาทานที่จะประพฤติความเป็นคนดี เพราะการที่มีเรื่องของความลับ ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากการเจริญกุศลใช่ไหมคะ ข้อสอง ปิดความลับของเพื่อน เมื่อเพื่อนอันเป็นที่รักไว้วางใจแล้ว เราก็จะไม่บอกกล่าวความลับ ซึ่งเป็นความเสียหายของเพื่อนแก่บุคคลอื่น สาม มีภัยอันตราย ไม่ละทิ้ง ซึ่งหากเรากระทำความงดงามเหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้ ยินดีเกื้อกูลเอาใจใส่เพื่อน ตามควรที่เราพอจะเกื้อกูลได้ เราจะไม่เดือดร้อนใจในภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นกุศลจิตเหล่านี้จึงต้องตั้งไว้ บ่อยๆว่าเราจะเป็นผู้ให้เป็นผู้เกื้อกูล ซึ่งสิ่งสำคัญเราก็คงเคยได้ยินใช่ไหมคะว่าบุคคลใดที่ได้มากที่สุด บุคคลนั้นคือใครคะ ก็คือคนที่ให้ คือคนที่ให้ได้มากที่สุดนั่นล่ะ คือคนที่ได้มากที่สุดค่ะ เราจึงควรเป็นอย่างนั้น และก็ถามว่าบุคคลใดล่ะที่เสียมากที่สุด ก็ตอบได้เลยว่าบุคคลที่เอาแต่ได้ไม่ตอบแทน คือเป็นคนมีกิเลสหนา มีแต่ความอยากได้ของผู้อื่น เราผู้ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ ต้องฝึกเป็นบุคคลที่เป็นผู้ได้มากที่สุด นั้นก็คือเป็นคนที่ให้คนอื่นได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ อย่างน้อยเมื่อไม่มีทรัพย์ที่จะให้ ให้อะไรคะ ให้เมตตา กรุณา มุทิตา และสามารถที่จะวางอุเบกขาได้ รวมทั้งการให้ที่เลิศที่สุดก็คือธรรมทาน ซึ่งในยุคนี้นั้นเราสามารถให้ได้มากที่สุดแล้วนะคะ ทั้งส่งเป็นไฟล์เสียง เป็นไฟล์ที่เป็นตัวพระไตรปิฎกจริงๆก็ได้ค่ะ แต่ในการส่งข้อมูลแห่งธรรมนั้น ต้องให้ตรงตามพระไตรปิฎกอรรถกถาและฎีกาค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจโดยง่าย โดยพลัน ในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนา ในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานในการปัจจุบัน กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ